ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะพี่ทัศน์เนาะ
สวัสดีครับ
ตามความฝันต่องวดกับ
พี่ทัศน์ครับ
ตามความฝันต่องวดพี่
พี่ทัศน์นะครับ
ครับ
ทัศน์นะคะ
ครับ
ก็กำลังเครียดๆอยู่นิด
อ่ะ
ไอ้ยะ
ไอ้ยะเฮ้
ไฟสว่างพอดีเลย
กำลังเครียด
ฝันว่าจังไหนอ่ะ
อะไรมันถึงขนาดนั้น
เราความฝันเลยพี่ทัศน์อ่ะ
บังเอิญนะคิดดูอะ
ๆครับ ก็ต่องวดเนาะ
ครับ
ต่องวดก็คืนวันหวยออกนี่แหละ ก็นอนไม่ค่อยหลับหรอก แต่พอดีเนาะ การเสี่ยงโชคยังไงก็ต้องมา
จ้ะ
ครับ อันนี้ขอให้ดูตัวเก่าก่อนพี่ บางคนเขาอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเลข อย่างนี้ทำไมต้องมีใครจะซื้อถูกแบบนี้ อันนี้ก็คือผมก็ไม่ได้เขียนจริงๆ ครับ ดูตัวเก่า
ดูเรานิดหนึ่งครับ FC ทางช่องที่ทางตกอ่ะ
ตัวโค้งสุดท้าย
อืม
ตัวโค้งสุดท้ายก็คือตัวนี้แหละ ที่เขาสงสัยที่สุด
ครับ
เป็นตัวซ้อน
ค่ะ
หลวงปู่ให้ซื้อ ผ้าไตร278 บาท แต่ทำไมต้องมีตัวซ้อนด้วย จากตัวนี้มันได้ 23 ตัวเดียว ครับ แต่บางคนก็ถามมา ผมก็คือว่าพอเราไม่ได้เขียนจริงๆเนาะ แต่ได้พูดอยู่ว่าตัวนี้มันจะมี 6 มี 8 มี
9
ครับ
9 อันนี้ก็แอดมินีก็ได้เสียงชัดเจนอยู่
ค่ะจ้ะ
ครับ แล้วก็บ่าวศักดิ์ก็ได้พูดชัดเจนอยู่
ครับ
อันนี้ก็เข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้เนาะ ก็อยู่ที่ FC ต่องวดฝันแบบนี้
ครับ
ฝันเห็นพ่อที่ ท่านเสียไปแล้ว แต่ไม่ได้เอาอายุ แล้วก็ไม่ได้เอาพศ คือท่านมาบอกผมว่า ให้ไปคัดเลือก ไม่รู้คัดเลือกอะไรหรอก ว่าต่อรือเด้ออยู่เบอร์นี้เบอร์นี้
อ๋อไปเลือก
อืม
ครับ
เอาเบอร์
แล้วพอผมไปจริงๆ ไม่ได้ไปคัดเลือกที่ศาลาหรอก มาที่ศาลา หลวงปู่สวง มาที่กระท่อมละสังขาร แต่พอมาปุ๊บเห็นครู <laughs> เห็นคน ผมพูดไม่ถูกนะเห็นครู
มีคน
เห็นคนอยู่เยอะแยะ ก็คือแต่ไม่รู้จักสักคนมีแต่ประเทศเขมร มีแต่ประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
เพื่อนบ้าน
ประเทศกัมพูชา
อืม
เอาเต็นท์จะเปียจะเรียกทำไมวันนี้ผมพูดไม่ถูกครับพี่ เขาเรียกเต็นท์ทหาร มากางรอบ ไอ้ศาลของหลวงปู่ ศาลของที่ตรงที่รถติด
ตายาย
ครับตรงนั้น ก็เลยผมมองหา ศาลหลวงปู่ศาลปู่ตาก็หาไม่เจอ เจอแต่เต็นท์ที่เขากางไว้
อืม
ครับพอดีพ่อก็บอกว่า ตะรึอยู่ตรอย ให้ไปคัดเลือกทหารอยู่ตรงนั้น โอ้ยคัดเลือกสจหรือสสนี่แหละ
อืม
ท่านก็บอกว่าเอาเบอร์ 440 414
414
ครับ
414
ไปกาเบอร์ 414
4
414
ครับ
414บ่
414 อันนี้เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูพี่ 414 แล้วก็พ่อบอกว่า ต่อเมื่อติดมาคือให้ไปดูอีก
อืม
ก็เลขที่ตรงนั้นก็มี
ครับ
ผมก็เลยเอามาด้วย ครับแต่อันนี้คือเอาเลขที่
อืม ค่ะ
แต่พ่อบอกว่าให้ไปกาสสหรือสจนี่แหละ414กับเบอร์46
อืม
ผมก็เลยเอามาเป็นตัวเลขให้ FC ได้ดูได้ชมเนาะถูก
เป็นแนวทาง
ค่ะ
ผิดก็เป็นแนวทาง
คือฝันเนาะ
ค่ะ
ครับ
อืม
คือความฝันมันก็ไปเรื่อยเปื่อยนั่นแหละ
ความฝันเพื่อเป็นแนว
แต่อยู่ที่เราจะจับเอาส่วนไหนส่วนไหนมา ครับ
แต่ก็ถือว่าสวยนะนี่
อันนี้ก็โชว์
ตรงศาลตรงนั้นเดี๋ยวพี่ทัศน์พูดก่อนเนาะเดี๋ยว FC ว่ารถติดรถติดอะไรพี่ทัศน์
ครับ
พูดให้จบ
อ๋อ
รถจอด
เนาะ
คือ
รถติด
เขายก สรีระของหลวงปู่
อ๋อ รถติด
แล้วก็ไปติดตรงนั้นก็จะมีรถตานงตาน้อยจอดอยู่ตรงนั้นข้างทาง
อืม
ครับ
ครับก็เลยสร้างเป็น ตำนานของท่านตรงรถติดทางแต่ก่อนมันจะไปแบบนี้
อืม
มันจะมีต้นอยู่สองต้น ต้นไม้พยูง ต้นอาลางต้นเข่งแล้วก็ต้นจุบก ครับ
ที่ว่าหลวงปู่ไม่สบายแล้วก็พาไปโรงพยาบาลแล้วก็เกิดติดลมตรงนั้นเนาะ
ครับคือท่านละแล้วเลยยกขึ้นรถ
อืม
อืม
ครับแต่ในเงื่อนงำยังไงเราไม่ต้องพูดดีกว่า
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับเพราะมันมาขนาดนี้แล้วครับ
ครับ
อันนี้ก็เลยโชว์ตัวเลข เลขที่ศาล285เลขที่เบอร์สส414แล้วก็ พอให้เลือก46
อืม
อ่ะโชว์ทุกคนมืดหนึ่ง
เดี๋ยวโชว์พี่คุมทรัพย์ก่อน
ชัดเออนี่
ชัดไหมพี่
แคปในจอแคปนะครับ เดี๋ยวหาว่าทายไม่เห็นเลขอีกแคปนะครับชัดมาก อ่ะโอเค
ច្បាស់ចេញតា
ช่องมณี
285คือ
เลขที่ศาล
ศาลตายายเนาะ
ครับ แล้วก็เบอร์สสหรือสจ
ค่ะ
บุญรวยบุญตนบ
414
โอ้สี่
บุญรวยบุญตนบ
ครับ พูดไปพูดมาก็ลืมหมดเรื่อง
อื ม
285 414ตรงกับเลขมณีฝันถึงหลวง เนาะ
อืม
อันนี้ก็
ถูกกับ
ให้เป็นแนวทางเด้
เป็นแนวทาง
อ
เป็นแนวทางเด้
ครับ
ครับแนวทาง
อครับท่านผู้ชมครับ
เป็น
เป็นแนวทางนะครับ
เดี๋ยวก็
บังเอิญมาก
เนาะ มันก็ คนเราก็มีดีมีไม่ดีมีชอบมีไม่ชอบอันนั้นก็อยู่ที่เราพิจารณา
จ้ะ
ถ้าเราชอบตัวเลขหรือคนที่เขาชอบเสี่ยงโชค อันนี้ก็จัดไป อ๋อแต่ถ้า
ค่ะแล้วเลขเชือกพิทัศน์ก็เข้าเหมือนกันนะ
ครับเลขเชือกนั้น
32 ปี
32ปีก็เข้า
ค่ะ
แล้วก็ได้เขียนอยู่032ก็เขียนอยู่ครับ
ค่ะ
เลขเชือกเดี๋ยวเรารอวัน ในมาตามอีกให้พิมพ์คำว่ารอเลขเชือกอีกครั้งหนึ่งนะครับจะมีปล่อยอยู่ครับเลขเชือกอีกครั้งหนึ่งครับ อาจจะเป็นกลางเดือนหรืออาจจะเป็นโค้งสุดท้ายเนาะพี่ทัศน์
ครับ
เลขเชือกเดี๋ยวค่อยติดตามกันว่าเราจะทำแบบไหน
ครับ คือบางทีเนาะ
ครับ
บางทีตัวเลขก็มันก็สับสนหลายอย่าง
ครับ
แต่ที่ผมเขียนอย่างนั้นคือหลวงปู่ให้เขียนอย่างนั้น ครับไม่ใช่ว่าผมอยากเขียนไอ้ตัวเลข9นั้นทำไมคุณไม่เขียน79 76ก็เขียนไปอันนั้นผมเขียนไม่ได้
ครับ
ครับ ที่ผมเขียนเหมือน15เนาะ 715ผมจะทับ เลข1กับเลข5ก็คืออายุ51แต่ทำไมผมไม่เขียน51ทำไมผมถึงเขียน15อันนั้นคืออยู่ที่ออยเซเจเดอร์คนเจ้าเซเจเดอร์คนเจ้า
อืม
ท่านจะบอกแบบนี้
หลวงปู่บอกเนาะ
ครับ
ครับ
ก็เขียนตามอะเนาะ
ครับแล้วก็เลข9นั้นทำไมผมต้องเขียนอย่างนั้น
อืม
9ถ้าเราบวกเนาะอันนี้ออกแล้วออกแล้วเด้อ FC อย่าเพิ่งเข้าใจเดี๋ยวครับไอ้นี่จริงเฮ้ยก็ยุ่งมันใหญ่
อืม
ครับ9บวก8บวก6เท่ากับ23ออกแล้วมันตีง่ายแต่ผมบอกพี่
อืม
อยู่กรุงเทพคนหนึ่งแต่พอดีน้องเล็กคือไม่ชอบเราก็ซื้อไม่ได้หรอก ครับพอออกแล้วมาก็สว่างเลยเหมือนเราเปิดไฟเมื่อกี้แหละ
อืม
อืม
ตอนแรกก็มืดมืดพอไฟมาก็สว่างนั่นแหละโชคลาภเราเหมือนกัน
อืม
ครับ จบข่าว
มืด ครับมืดไปก็สว่างมาเนาะ
ครับ
ครับทุกคนก็เป็นความฝันพิทักษ์โค้งสุดท้ายก็ไม่ใช่
17แล้วก็ คือผม จะส่งไปให้พี่ แต่ไม่ส่งดีกว่าเดี๋ยวพี่เดือดร้อนเดี๋ยวมาวันหวยออกแล้วพรุ่งนี้ก็มาอีกเดี๋ยวพี่ไม่มีค่าน้ำมันปู่ยังไม่ให้ ก็เลยอ่ะส่งให้วันนี้ดีกว่า
พอดีเลยมาตามวันนี้นะครับ
ครับแล้วก็เมื่อวานก็น้องภูมิมากระท่อมก็ จัดฉากให้อีกชุดหนึ่ง
เลขน้องภูมิเดี๋ยวจะตามให้งวดนี้นะครับ
ครับ
ที่นี่ก็จะมีเลขน้องภูมิเลขเชือกและเลขพิทักษ์อันนี้แยกกันนะครับเลขฝันพิทักษ์ก็ต่างกันนะครับ
ครับ ครับ
ก็มีแค่3ชุดนะครับ
ครับ